สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย อาวอา ท่านผู้ชมสู่คู่สู่คนครับผม พ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้กับสไตล์บ่าววุฒิแชนแนลครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอาตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ ดูดน้ำใส่ครับ ถ้าฝนยังบ่มาจักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวมาตกกล้าครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งวิธีการตกกล้าครับ วิถีอีสานครับ สำหรับไฮ่นี้ก็ปั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะทำการมอบให้มันเรียบพี่น้อง มอบกันใส่ไม้เด้อพี่น้องเอ้ย ดึงเอาคือเดียวกับควายมันไถนาเลยพี่น้อง ดึงเอา เดี๋ยวสิพาเบิ่งเลยครับ อันนี้ดูดน้ำใส่ไฮ่ที่ 2 ที่ 3 เอาสี่ไฮ่ครับมื้อนี้ พนักงานขับรถก็แยงเบิ่งรถอยู่พี่น้อง เช็ครถ มอบตะกร้าครับพี่น้อง มอบให้มันเพียงกันครับ โดยการใช้เอาไม้ลากครับ ใช้คนลาก เพื่อที่ได้ให้มันเรียบแล้วก็สิได้หว่านข้าวครับ เออ แจ๋วแจ๋วพอดี เรียบคักแล้ว ส่วนทางนี้ก็ควัดฮ่องเพื่อให้น้ำมันไหลสะดวก เวลาฝนตกมากให้น้ำมันไหลลงฮ่องนี้ครับ เป่งง่าย ควัดรอบไฮ่นาเลยพี่น้อง เอากะว่ามันฮอดเขตมันเลย เลี้ยวเลย เลี้ยว เลี้ยว กายเขตแล้วมาเหยียบฮอยเก่าเด้อ เออ เออ ตรงมาเลย โอเค เห็นว่ามันกายเลยฮะ มันสูงโพดมั้ง สูงโพดอ่ะ หลังจากมอบแล้วแล้วก็ว่านครับทำการว่านครับพี่น้อง เข้ายังเนี่ย กำลังคิดแตกพี่น้อง เส้น้ำ2 คืนครับ เส้น้ำ2 คืนแล้วก็เอาขึ้นอยู่อีกคืนหนึ่งครับเป็น3 คืนครับ กำลังแตกครับ แตกเป็นแตกขาวๆกำลังแตกขาวๆออกมา นางเอกกำลังหว่านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ฟ้าฝนก็เป็นใจพี่น้อง บ่มีแดดครับครึ้มหมดมื้อมื้อนี้ ครึ้มตลอดครับโอ้ ฟ้าฝนเป็นใจให้ครับ อย่าเพิ่งตกมาก็แล้วกันเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะตกมานี่มันสิโหมื้อได้พี่น้องไอ้กา ให้มัน วิดคืนหนึ่งไปแล้วโอเคแล้วครับ หากมันสิดิ่งลงดินแล้วคือว่าบ่โหครับ โหะก็คือว่ามันสิเป็นจุกเป็นจุกอยู่ครับพี่น้อง ฝนมาถึงเม็ดข้าวมันสิเป็นจุกเป็นจุกเป็นจุกอยู่ มันสิบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นจุกนี่ครับ สำหรับหว่านกล้ากะหว่านถี่หลายก็บ่ดีครับ ห่างหลายก็บ่ดีครับ เอาแบบพอดีพอดี หว่านถี่หลายก็คือว่ามันบ่เป็นกีบครับ กล้า ว้าว้าว้า นี่แปลว่าหยัง
ว่าบ่ให้นกมาใกล้ บ่ให้แมงมาใกล้
โอ้ บ่ให้นกมาใกล้ บ่ให้มันแมงไม้แมงฮั่นนี่มากินกล้าติ เอา ฮวะ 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 ซะ
ง่ายคือขนนก
ให้มันลกง่ายคือขนนกติ เอา หน้าหมากหินแห่มันลกง่ายอยู่ดอก หมดแล้ว เดี๋ยวไปควัดฮ่องก่อนบาดนี้ แม่นหยังนะ แม่นหยังเบียร์ มดแดงไฟกัด เดี๋ยวเอาเบิ่งมันได้ มีขวยมดแดงไฟก็จะไปไกลมันแหละเนาะ ก่อนที่สิได้ดำนาก็ต้องตกกล้าก่อนครับพี่น้อง ชีวิตของชาวนาครับ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน โอ้ ก็จะได้ข้าวแต่ละเม็ด อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่น้อง คลิปวิถีอีสานครับ ทำไร่ทำนาทำสวน ใช้คนดึง มอบให้มันเรียบ เอาดึงดึงดึง มันแม่นรอบแล้วบ่ อีกรอบหนึ่งบ่ ที่ว่านนี่ข้าวหยัง
ลืมผัว
โอ้ข้าวลืมผัวก็มีบ่ เออ เป็นข้าวเหนียวแล้ววะเนาะ
รอ
ข้าวเหนียวดอ ข้าวเหนียวดอพี่น้องข้าวลืมผัว มันแซ่บมันหอมหลายจะว่ากินปะ กินเมดปะผัวพี่น้อง ว้าว เอางาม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  พี่น้องชมคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ เป็นกำลังใจครับผม ว่านได้ที่ไว้เลยเพื่อนกเพื่อกาวะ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  สำหรับคลิปนี้กับคลิปตกกาครับพี่น้อง ติดตามต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ